สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนๆค่ะมาวันหยุดนะคะ มาค่ะ มาหาขุดสตานโคยกันค่ะ หรือว่าคะน้าทะเลนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ มาก็เห็นเลยนี่ค่ะ อันนี้ยังไม่แก่นะคะ ยังไม่ยังกินได้เลยค่ะกำลังงามเลยมีคนเก็บไปแล้วดูค่ะนี่ค่ะ เห็นปะคะ อืมแต่ก็ยังมีอ่อนๆอยู่นะคะ นี่ค่ะกอนี้ เยอะอยู่ค่ะนี่ค่ะ เอาได้นะคะ แบบนี้ แต่นาจะไม่เอานะคะ นาจะหาเอาที่มันอยู่ในดินนะคะ มันอร่อยดี แต่ นู่นค่ะนาเห็นอยู่ตรงนู้น นี่ นี่ค่ะมันเพิ่งโผล่นะคะ นี่ เพิ่งโผล่มาจากไอ้ ลูกหินนี่ค่ะ เดี๋ยวนาจะขุดนะคะ แล้วก็ตรงนี้อีกกอหนึ่งแต่นาจะไม่เอานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กำลังกินเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่นาจะไม่เอานะคะ นาจะเอาต้นนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองขุดกันนะคะ ว่ามันจะได้ เอ่อ <coughs> กี่หน่อนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวนาขออนุญาตขุดกันนะคะ เขาอาจจะมีหน่อสองสามหน่อก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขุดก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มันมีหน่อจริงๆด้วยค่ะ นี่ เห็นไหมคะหนึ่งสองสาม เอ่อ น่าจะสี่หน่อค่ะ นี่ค่ะ มันอยู่ในก้อนหินอยู่นะคะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะขุดก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ขุดแล้วนะคะ นี่ ยังงามค่ะ งามงาม เออเดี๋ยวนานบังให้มันเห็น นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นอย่างใหญ่เลยค่ะ มันมีไหลอยู่นะคะนี่ โอ้บังลมบังลม มีหลายอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูเดี๋ยวให้นั้นดึงเอา ได้ไหมนี่ค่ะ เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย แต่ต้นใหญ่นี่น่าน่าจะว่าจะหักเอานะคะ นี่ค่ะ หักเอามันจะได้ขึ้นใหม่ค่ะ เพราะว่า มันแค่จะได้มีกิ่งบ่ค่ะนี่ค่ะ ป้าขาวเจ้าเลาะเลยค่ะ ต้นเดียวนี้ก็พอผัดแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ วางก่อน นี่นี่นี่กาบมันเนี่ยอร่อยเลยค่ะ อืมเห็นบ่นี่ค่ะ โอ้นี่ค่ะ ถมไป ดูค่ะ มันเขาขึ้นมาเต็มไปเบิดเลยค่ะ นี่ค่ะ เจาะเลาะเลย อืมนี่ค่ะ ดึงเอาก็ออกนะคะ นี่ ต้นแบบนี้กำลังกินเลยค่ะ นี่ค่ะ มันลึกนะคะเนี่ยสองศอกนะได้แหละ ก้มไปจนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก้อนหิน ขาวโจ๊ะเลย โอ้บังลมบังแดดก่อนนะ นี่ค่ะ อืม เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อันนี้จะเอาได้ไหม นี่ค่ะ อืมดึงได้อยู่ค่ะ นี่ นี่โอ้ยโอ้ยหักอันนี้ นั่นค่ะ ก็ยังเหลืออยู่นะคะเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาค่ะเพราะว่ามันมันมีหัวอยู่ใต้นู่นค่ะ นี่ แล้วก็เราก็ถมไว้นะคะมันจะได้แตกขึ้นมาใหม่ค่ะนี่ โอ้ยก็เดี๋ยวพอกันแล้วนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนค่ะ โอ้ยลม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  ไปค่ะเก็บใส่ตะกร้า เนี่ยค่ะเพื่อนเพื่อน ลองขุดดูแต่ว่า มันเป็นสีม่วงค่ะน่าจะปล่อย เราไม่เอา แล้วมันมีต้นเดียวด้วย มันอยู่ตามที่ทรายแล้วเห็นยอดอยู่ตรงนั้นค่ะ ดูซิว่ามันจะใช่หรือเปล่านะคะ ไปดูค่ะ นี่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่ามันเป็นสีม่วงมันยังอยู่ใต้อยู่นะคะ แล้วก็มีต้นเดียวด้วยเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลย นี่ค่ะ จะลองเอามีดขุดดู ถ้าอย่างนี้เอาอยู่ค่ะมันยังขาวโจ๊ะอยู่มันยังไม่โผล่เยอะ มีต้นเดียวเหรอ โอ้ ใช่เจ้าประคุณก็ไหลมาจัง อืม สงสัยจะได้เท่านี้ละค่ะนี่ค่ะ นี่ เอาเท่านี้พอ นี่ค่ะ ต้นเดียวโดดๆ ไปค่ะ ได้เท่าไหนได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะคะนั่นค่ะ เป็นดอก กลุ่มเบ้อเร่อเลยค่ะ แต่น่าจะไม่หักมันค่ะ เอา นี่นะคะเพื่อนๆก็คงจะได้กอกอเดียวนั่นแหละค่ะเพราะว่านาเดินมาตั้งไกลแล้วก็ยังไม่มีเนาะค่ะ มันมีแต่ว่ามันมันเป็นบานดอกแล้วแล้วก็มันนี่ เออ เขาเป็นดอกแล้วอะค่ะนาก็ไม่อยากเก็บเขา ก็จะเอาแค่พอกินนี่แหละค่ะนี่ ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหัวอยู่นะคะนี่ค่ะอันนี้ก็พอผัดพอแกงแล้วค่ะพอจิ้มพริกแล้ว นี่ดูมาจบด้วยนี่ค่ะเห็นไหมคะ อันนี้นะคะฝรั่งหรือว่าใครก็ไม่รู้ละค่ะเอาหมาเอาหมูมาเดินน่ะละค่ะ แล้วเขาก็เหยียบจมดินจมทรายอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆนาเขี่ยลูกหินออกก็จะได้ขึ้นนะคะนี่ ค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะมันคงจะไม่ค่อยมีแล้วอะค่ะเพราะว่ามันจะเริ่มบานดอกแล้วเนาะค่ะครั้งต่อไปก็คงจะเก็บดอกนะคะถ้าอยากกินนะคะ เก็บดอกอ่อนๆเขาอะไรอย่างเงี้ยก้านเขาน่ะกินได้อยู่นะคะ แต่ถ้าไม่อยากก็คงจะไม่มาเก็บแล้วค่ะ นี่ค่ะมาจบด้วยภาพทะเลงามๆนี่เนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อ ฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อค่ะเพื่อ การทำคลิป <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีจ้า โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆนากำลังจะเดินกลับรถแล้วนะคะว่าจะพอแล้วนะคะก็คือพอแล้วนะมันจะกลับรถแล้วค่ะเนี่ยก็รถก็อยู่ตรงบนเดินบนเนินโน่นนะคะเดินมาก็มาเจอตรงนี้อีกอ่ะเห็นอะไรใบมันเขียวๆเพิ่งโผล่มาจากนี่ก็เลยเออ <laughs> อดใจไม่ไหวเก็บแล้วค่ะนี่ อืมนี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเก็บแล้ววางให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ค่ะ โอ้ลมแรงหน่อยเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ก้านกำลังกินเลยนะคะแบบนี้ นี่นะคะน่าจะขุดเอาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โห อ๋อโอ้ย ตัดไม่ได้นะนี่ค่ะนี่ อือนี่ค่ะ กำลังกินเลยค่ะแบบนี้นะคะ อืมลูกหิน นะตัดเนาะค่ะ นี่ค่ะ อืม อืมนี่ค่ะ โอ้โหอย่างงามค่ะเพื่อน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ ลมก็แรงเพื่อนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ไอเหลืออยู่ต้นนึงเอาไว้นะคะนั่นค่ะ อืมนี่ค่ะได้อีกกำนึง <laughs> งามจังเลยค่ะเพื่อนค่ะนี่ ลมมันแรงค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะต้นน้อยๆน้อยๆเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยกำลังกินเลยค่ะนี่ อ่อนๆต้นเขียวด้วย โอ้ยพอพอจริงๆแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าขุดก็ได้อยู่นะคะนั่นนะคะแต่ว่าน่าไม่เอาละพอละพอจริงๆค่ะ <laughs> กำลังจะกลับรถแล้ว <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ